สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ครูสาวเปิดใจสาเหตุที่ไม่คืนโทรศัพท์นักเรียน หากย้อนกลับไปก็มีใครหลายๆ คนนำโทรศัพท์เข้าไปที่โรงเรียนด้วย แต่สุดท้ายก็ถูกครูนำเอาไป และนี่เป็นเรื่องราวของคุณครูสาวท่านหนึ่ง ที่อัดคลิปวิดีโอลงบน TikTok โลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง พร้อมกับระบุข้อความว่ารื้อสมบัติฝ่ายกิจการ มีรายชื่อใครบ้างมารับโทรศัพท์คืนค่ะ เป็นคลิปที่คุณครูสาวท่านนี้ได้ทำการค้นสมบัติฝ่ายกิจการ พบมือถือนักเรียนถูกยึดตั้งแต่ 9 ปีก่อน ก่อนจะพบว่ามีโทรศัพท์มือถือของนักเรียน ซึ่งถูกยึดมาตั้งแต่สมัยปี 2555 หรือประมาณ 9 ปีที่แล้วหลายเครื่อง แต่เมื่อนักเรียนเรียนจบไม่ยอมคืนให้กับนักเรียน โดยพบโทรศัพท์มือถือหลากหลายยี่ห้อ ทั้งยี่ห้อฮิตอย่างรุ่น 3310 โทรศัพท์มือถืออย่างรุ่นทัชสกรีน ที่ถ้ามีในสมัยนั้นต้องเรียกได้ว่าแพงมาก ซึ่งคุณครูสาวรายดังกล่าว ได้มีการเรียกชื่อนักเรียนเจ้าของโทรศัพท์อย่างสนุกสนาน ก่อนต่อมาครูสาวท่านนี้ก็ได้ออกมาตอบคอมเมนต์ดังกล่าว เหตุผลที่ยึดเพราะ 9 ปีถึง 10 ปีก่อน เอาโทรศัพท์มาทำไม ไม่สามารถค้นข้อมูลได้ ถ้าจะโทรออกก็มีโทรศัพท์สาธารณะ และก่อนเปิดเทอมก็มีปฐมนิเทศบอกกฎไปแล้ว อย่างไรก็ตามภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์เป็นสาธารณะ จนถูกโซเชียลเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก และถามกลับไปว่าเอามาแล้วทำไมไม่ทำการคืนนักเรียน สมัยก่อนโทรศัพท์มือถือราคาแพงมาก ต่อมาครูคนดังกล่าวได้อัดคลิปชี้แจงต่ออีกว่า โทรศัพท์คืนแล้วแต่นักเรียนไม่ยอมมาเอาเอง และตอนนี้ยังไม่มีการลบคลิปดังกล่าวออกไป แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไป ว่าทางโรงเรียนจะออกมาชี้แจงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ